ตอนนี้ห้าเาก็เ้าห้าก็ไดนกหนึ่งสองสสห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสสองสิสห้าตัวทุกคนปีงนกปีงกระเล่นเริ่มสุกแล้วทุกคนเลยนี่นะ สี่ตัวพอมามนี่สองคนคนละสองตัว มานยูมันนี้ทุกคนเด้มานมานมานพอได้กินแรงทุกคนนี่นกกระดกสามโต้เด้ทุกคนนกเป่าบ่มีทุกคนเด้มีแต่นกกระดกแล้วก็นกเรียวจัดไปเศร้าสามโต้เลยกลับทักทายสบายดีและก็สวัสดีพ,พ่อแม่พี่น้องและก็ยินดีต้อนรับ้อสูซองบอททองมิวสิกมื้อนี้บอททองชิด้ยาทานผู้ชม ไปย ok, e ิงนกกินม si si e ักให้ทุกคนเลยเมื่อนี้เบาทองได้พาน้องสายเพิินมาเก็บนกทุกคนพราะว่าเข้าไปแต่แรกเือเขาก็ได้ยิงนกเลยก็เห็นมันตกอ้ว่แต่ว่าเขาห่าบ่เห็นทุกคนเลยพาะว่าเขาก็สิได้ยิงนกได้แลวก็สิลงไปเก็บมันก็สิยากในนิดนึงเพราะว่าเข้าไปเมื่อวานนี้เขาก็ได้เห็นนกกินมังให้ทุกคนเลยแล่เขาก็ได้ยิงนกเปา ตัวนึงทุกคนและวันนี้เฮากัสีใดขึ้นไปยิงและกัสีใดไปเบิ่งว่ามันสิเข่าหรือบอ่อเอาจะได้กับไปลุ่นหรือบ่่ที่ตามรับสมน้ำกันเลยและบตอนนี้เฮาก็ได้มาหอดอยู่ที่โกมังไห้แลวทุกคนนี้นี่ นกกระเรียนไล่อยู่ทุกคนมีแต่น,นกกระเรียมื่มอกี้นี้เหาได้เจอลิงตอนท,ทำอาหารมิดทุกคนเลยแต่อยู่ประมาณสาวช่างสิบตัตเลยทุกคนแต่ว่าเหากับบรรันไดยิ่งทุกคนเลยบรรยันไดถ่ายให้ทุกคนได้เบิง่งกีนี่กันเลยนี่นะทุกคนนกกระเรียนไล่อยู่เด้ทุกคนเลย มีที่นกกระเรียวและก็นกกระโดกหน่อยทุกคนเอาจังได้กลับไปลุ้นรอติดตามทับส่นทุกการว่าเขาสีได้จักแต้มวันนี้ทุกคนดิ ังจากเอาถ่าประมาณสองชั่วโมงทุกคนเลยหากอะไ้ยิงนกประมาณเจ็ดแปดตัวหรือว่าสิบตัวนี่แหละนี่มียู่นกกระเล,ยยนเล,ล,ะเล่น เลยน่สองโตสามโตเนเลยเอาบัานนี้กาสิได้กินข้า,ขาวขาใ,วขให้ทุกคนเลยสิเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินก่อนให้น้องสาย่นลบคนนกก่อนบันนี้อย่างสิปิงนกเนี่ยแหละเฮาสิธาจนว่าสี่คำคำคนและจังสิได้กลับทุกคนเลยสิธาเบิ่งนกเป่ามันชิเขาหรือบอ่ ให้น้องสายไปเก็บนกทุกคนนกกระโดกไปแล้วน่ากระไดตัวเดียวนี่นกกระโดกก็ได้ไปยนในทำต่อวะนนี่หลบฝนก่อนทุกคนเมื่อวานนี่ก็ซ้ำนีนล่ละพ่นตกกทุกคนนี่ ຂ້າພະເມບົນບົນລົ เผากระเล่นตนะคุณนี่ ปีกนกปีกกะเล่นเริ่มสุกเลยทุกคนเลยนี่นะสี่ตัวพอไาเนี่สองคนคนละสองตัว ัน,นี้ก็สิได้กินข้าวเด้่ทุกคนเลยนี่ปีนนกข้าวเหนียวทุกคนมาๆมา,มากินข้าวน้ำกันบันเลยฮะก็ได้กินข้าวเที่ยงทุกคนเลยนี่ใส่เพียเพียกระเล่นทุกคนอื 旁边是饭店，那我来。 หลังจากเฮากินเขาแล้วก็สีไใดออกไปทานกต่อได้ทุกคนเลยนกกำลังมาแล้วพ่นกาพรีเ้าตกให้ทุกคนเดี๋ยวเราสิเินไปทานกก่อนไปเลย ตกอีกแล้วทุกคนเลยนกกำลังวาสิเขาฝนตกเถอะที่สองอีกแล้วคงที่นี่วาสิสาวดวงจันทีนเดือดวาตกอีกทุกคน มานอยูม่มาหนีทุกคนเดิมานมานมานพอได้กินแรงทุกคนนี่นกกระดกสามโต้เลยทุกคนนกเป่าโบมีทุกคนดิมีแต่นกกระดกแล้วก็นกกระเรืวจัดไปสาวสามโต้มานีวันนี้จะสิบเอ็ดครับเลยทุกคนเดิ ะว่าตอนนี้เวลากาประมาณสิบเจ็ดโมงเดี๋ยวเข้ามาสรุปแต่มน้ำกันาากมาสิได้แจ้งเลยทุกคนน,ยยนี่นี่เป็นนกกระหนึ่งแต้มทุกคนสอง

เลขสิบแปดสิบเก่าสิบเก่ากลดีเป็นสาวสาวสามทุกคนเนี่ยเพราะว่าเขาปีนกินกับสีโต้เลยอาบันเทิบาทองกับสิบไดจบคลิปเจียท่านีสิบได้ขอขอบใจรัวขอบคุณเอ็กสี่ที่ติดตามนะครับชมสองบาทองนิวสิอก